ถึงไหนแล้วจ๊ะ
เรื่องแต่งงานเป็นลูกเศรษฐี
ตอนนี้เป็น ลูกเขย เศรษฐีแล้ว ก็ วันนี้ก็จะมา สรุป เรื่องราวแล้วก็ ข้อคิด ที่ได้จาก พระจุลปันถกนะจ๊ะ เรื่องราวที่เล่ามานี่คือส่วนขยายของ กายคตาสตินะ กายคตาสติ ที่ พระจุลปันถก ท่าน <laughs> อะไรอะ เรื่องราวของท่านเนี่ยนะ ที่มีบันทึกไว้ในอรรถกถาเนี่ย ย้อนไปโน่นเมื่อแสนกัปที่แล้วนะ ท่านกับพี่ชายเนี่ยภพชาติสุดท้ายเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันเนาะ ก็ เกิดในยุคของพระ ปทุมุตตรพุทธเจ้า ต่างก็สั่งสมบุญ ในศาสนาของพระปทุมุตตรพุทธเจ้า แต่ตั้งความปรารถนาคนละอย่าง พี่ชายของท่านคือพระมหาปันถกเนี่ย ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้เป็นพระอรหันต์ผู้เลิศในทาง เจริญวิปัสสนา ส่วนพระจุลปันถกตั้งความปรารถนาว่าขอให้เป็นพระอรหันต์ผู้เลิศในทาง มีมโนมยิทธิ คือสามารถใช้ใจเนี่ย เนรมิตร่างกายจากคนเดียวเป็นหลายๆคนได้ ถึงพันคน และพี่น้องคู่นี้ก็ประคับประคองสร้างบารมีกันมาเรื่อยเนี่ย จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน แต่เรื่องของพระจุลปันถกนี่เยอะหน่อย ถ้าว่าไปเรื่องของท่านเหมือน มันอะไรเดีย มันค่อนข้างจะ หวือหวา <laughs> บางชาติก็ฉลาดสุดๆ บางชาติก็โง่สุดๆเนี่ย ฉลาดสุดๆก็คือ หนูตายหนึ่งตัวเนี่ย สร้างฐานะ สร้างเนื้อสร้างตัวจากหนูตายตัวเดียวได้ แต่เพราะความฉลาดนี่แหละ เลยตอนไปเกิดในยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้าเนี่ย คงจะ หลงตัวมั้งว่าฉลาดเนี่ย ก็เลยไปบูลลี่พระองค์หนึ่ง ที่มีสติปัญญาน้อยกว่าตนจนท่านน้อยใจสึกไปเลย กรรมนั้นเนี่ยทำให้ ท่านต้องมาโง่สุดๆเนี่ย มีบันทึกสองชาติแต่หลวงพี่ว่าน่าจะมากกว่านั้นนะ ชาติหนึ่งก็เป็นชาติที่ เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ทิสาปาโมกข์จำได้ไหม จนอาจารย์ต้องให้คาถาบทหนึ่ง เอาไว้เลี้ยงตัวคาถาบทนั้นจำได้ไหม ว่ายังไง ฮะ คเตสิคเตสิ กิงกรณาคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ แล้วก็มาชาติสุดท้าย วิบากกรรมยังไม่หมดนะ ก็ยังโง่ต่อนะ ส่วนพี่ชายเนี่ย พระพี่ชายแม้จะตั้งความปรารถนาว่าให้เป็นเลิศทางด้านเจริญวิปัสสนา คือเลิศทางด้านปฏิบัตินะ แต่ว่าเส้นทางของท่านเนี่ยท่านก็เป็นเลิศทางด้านปริยัตินะ คือจบปริยัติก่อนนะเรียนพุทธพจน์ก่อน และจึงค่อยมาปฏิบัติ ก็อยากจะเอาเส้นทางสายที่ตัวเอง ปฏิบัติมาให้กับพระน้องชายแต่พระน้องชายมีวิบากกรรม เคยไปบูลลี่ พระองค์หนึ่งไว้เมื่อพุทธันดรที่แล้ว เลยไม่สามารถจะใช้ เส้นทางดำเนินตามเส้นทางของพระพี่ชายได้ ต้องบายพาส คือข้ามไปเลย โดยใช้ กายคตาสตินี่เห็นไหม กายคตาสติบายพาส แต่ต้องมีครูนะ ต้องมีบรมครูช่วยอีกแรง เพราะลำพังบารมีของตัวเอง ไม่สามารถจะเอาชนะวิบากกรรมได้ ดูนะ นี่ขนาดสร้างบารมีมาแสนกัปนะ และกรรมเนี่ยที่โง่เนี่ย ก็เพิ่งทำกับนี้เองนะ เพิ่งสร้างกับเนี่ย เมื่อพุทธันดรที่แล้วนี่เองนะ ดูนะ และที่สร้างมาก่อนหน้านี้ ที่สร้างมาก่อนหน้านี้นะ อีก 99,999 กัป ดูนะ ที่สร้างมาก่อนหน้านี้อีก 99,999 กัป ไม่สามารถจะเอาชนะวิบากกรรม ที่สร้างในกัปนี้ได้ ต้องมีบรมครูช่วย ช่วยแกล้ง ถึงจะชนะได้ เรายังไม่ชนะเขานะเพราะฉะนั้นนี่นะ อย่าไปบูลลี่ใครนะจ๊ะ <laughs> อย่าไปบูลลี่ใครนะ แม้แต่ตัวเองก็อย่าไปบูลลี่นะ แม้แต่ตัวเองก็อย่าไปบูลลี่ โอ้โหเวลากรรมมันส่งผลเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ย แล้วก็โชคดีที่มีครูเนาะ แล้วเราก็บุญดีนะมีครูเพราะงั้นรักครูไว้เยอะๆนะ <laughs> รักครูบาอาจารย์ให้เยอะๆนะจ๊ะ เคารพศรัทธาเลื่อมใสในครูบาอาจารย์มหาปูชนียาจารย์ให้เยอะๆนะ มันไม่แน่หรอกเราอาจจะ วันใดวันหนึ่งเกิดพลาดพลั้ง อกุศลก็สิงจิตให้กระทำความผิด อะไรสักอย่าง จะได้มีมหาปูชนียาจารย์ ช่วยนะ กายคตาสติ เกิดจากเมื่อ ชาติหนึ่งเป็นพระราชาใช่ไหม เวียนพระทักษิณรอบพระนคร เหงื่อตกจากหน้าผาก เอาผ้าขาวซับเหงื่อหรือซับพระเสโทเนี่ยนะ จากผ้าขาวเปลี่ยนเป็นผ้าหมอง พิจารณาความไม่งามของร่างกายและความไม่เที่ยงของร่างกาย นี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้สามารถ เอาชนะวิบากกรรมได้ เอาชนะวิบากกรรมที่เคยไปบูลลี่เข้าไปได้ แต่ ก็ต้องมีครูช่วย ครูช่วยแกล้ง กายคตาสติมาทบทวนกายคตาสติกันหน่อยดีกว่า อาการ32จำได้บ่ มีอะไรบ้าง ผม
ฟันหนัง
จำได้แค่นี้นะ
เลือดมันหมอจับใส่ใส่เล็บใส่น้ำใส่
ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจ ตับพังผืด ไต ปอดไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่อาหารเก่าดีเสลด หนองเลือด เหงื่อมันข้นน้ำตา เปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อ มูดเยื่อในสมองใช่ไหม32อย่าง จำได้ปะ ใส่ทำนองหน่อยใส่ทำนองหน่อย สงสัยต้องเอาไปใส่ดนตรีเนาะ หานักร้องมาร้องเลยจะได้จำได้ ใส่ทำนองนิดหนึ่งจะได้จำได้ พระจุลปันถกแค่เหงื่อนะ ยังบายพาสได้ เอาชนะวิบากกรรมได้ นี่หลวงพี่ให้ตั้ง32อย่างนี่นะ <laughs> โอ้เหลือเฟือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจ ตับพังผืด ไต ปอดไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้น น้ำตา เปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดเยื่อในสมอง จำได้บ่ จำได้ข้อ1กับข้อ32 <laughs> คือผมกับ เยื่อในสมอง โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เพราะพระจุลปันถกแค่เหงื่อข้อเดียวเองนี่เราได้ทั้งสองข้อแน่ <laughs> ได้ผมกับ เยื่อในสมอง <laughs> อันนี้กายคตาสตินี่นะมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยคือ ท่านเอาไปบรรเทาวิบากกรรม จากหนักเป็นเบา จำได้ไหมหลวงพี่พูดไปหลายครั้งว่า คนเรานี่เวลาสร้างกรรมชั่วเนี่ย หรือทำเรื่องไม่ดีเนี่ย ทำด้วยสาเหตุสองประการ หนึ่ง กิเลสบังคับ กิเลสโลภะโทสะโมหะบังคับให้สร้างกรรมชั่ว สองวิบากกรรมบังคับ วิบากกรรมบังคับให้ทำกรรมชั่วเนี่ย แก้ยาก ยาก เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่วิบากกรรม บังคับให้ทำกรรมชั่ว แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แก้ไขไม่ได้ แต่พระองค์ ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ผ่อนหนักให้เป็นเบา ด้วย กายคตาสติ เรื่องนี้เนี่ยนะเป็น ต้นบัญญัติของ ปาราชิกข้อที่3ของพระ น่าเสียดายวันนี้พระไม่มานะ พอจะเล่าเรื่องพระเนี่ยพระไม่มาพอเล่าเรื่องโยมแล้วพระมา เล่าให้โยมฟังแล้วกัน ชาติต่อไปจะได้เป็นพระเนาะ แต่ความจริงก็อดีตพระทั้งนั้นแหละ ที่อยู่ในนี้อดีตพระทั้งนั้นแหละ เชื่อไหม อดีตพระทั้งนั้น แต่อดีตใกล้ไกลแค่ไหนก็เรื่องหนึ่ง บางคนใกล้บางคนไกล บางคนเคยเป็นพระเมื่อแสนกัปที่แล้วอย่างเงี้ย แต่อดีตพระทั้งนั้นแหละที่อยู่ในนี้ ส่วนอนาคตจะเป็นพระหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง อยู่ที่ปัจจุบัน แต่ถ้าถึงที่สุดแห่งธรรมเมื่อไหร่เป็นพระหมด ก็เป็นพระหมด เรื่องที่จะเล่า ให้ฟังก็คือ ในสมัยพุทธกาลนี่นะ มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่ง ประมาณ500รูป ประมาณ500รูป พบในอดีตของพระภิกษุรูปนี้นะ เคยเป็นนายพราน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเยอะ ชาตินี้ มีบุญเก่า มาบวชเป็นพระ แต่วิบากกรรมก็ไม่ปล่อยนะ วิบากกรรม ก็ตามเล่นงาน บวชเป็นพระแล้วก็ไม่ได้หมายความว่า จะหมดวิบากกรรมเนอะ วิบากกรรมมันก็ตามมา ซึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ท่านก็ทราบนะ ท่านก็ตรวจดูในที่ โอ้ กรรมหนักนี่ วิบากกรรมในอดีตเป็นนายพรานเนี่ยฆ่าสัตว์เยอะ กรรมนี้จะบีบคั้น บีบคั้นให้ท่านฆ่าตัวตาย ถ้าไม่ฆ่าตัวตาย ก็จะไปหาคนอื่นให้ช่วยฆ่าตัวเองให้ตายดูนะ กรรมมันบีบคั้นนะ บีบคั้นขนาดนี้ ว่า ท่านต้องฆ่าตัวตาย ถ้าไม่ฆ่าตัวตาย ก็จะ ไปหาวิธีการ ให้ คนอื่นฆ่า จำได้ไหมเหมือนที่หลวงพี่เล่าเรื่อง พระภิกษุรูปหนึ่งแหละ ที่เอามือล้วงมาใน หม้องูเห่า ก็มีกรรมมันคล้ายๆไง บีบคั้นอ่ะ และพระองค์ก็แก้ไม่ได้ด้วย แก้ไขไม่ได้ด้วยเพราะมันวิบากกรรมมันหนัก ท่านทำได้อย่างเดียวคือ ผ่อนหนักเป็นเบา ท่านผ่อนหนักเป็นเบายังไง ท่านก็ ถึงเวลาท่านก็สอนพระ แต่ไม่ได้มีแค่500นะก็สอนหมดอะ มากกว่านั้นแต่ว่า500องค์ที่มีวิบากกรรมเนี่ย เป็นสับเซตของทั้งหมด เข้าใจคำว่าสับเซตใช่ไหมส่วนหนึ่งของทั้งหมด ท่านสอน กายคตาสติ คือให้พิจารณาความไม่งามของร่างกาย อาการ32อย่างมีอะไรบ้าง
ขน ผม คนเล็บ
ผม
หนัง
ขน
ขนเล็บ
เล็บฟัน หนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจ ตับพังผืดไต ปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่ อาหารเก่าดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อ มูดเยื่อในสมอง สอนให้พิจารณา ความไม่งามของร่างกาย แล้วบอกมีอานิสงส์แบบนี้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  ทำให้ คลายความผูกพันจากร่างกายของตัวเองและ ร่างกายของผู้อื่น เพราะร่างกายเราก็ประกอบไปด้วยสิ่งปฏิกูลที่มันไม่งามคนอื่นก็ประกอบไปด้วยสิ่งปฏิกูลที่มันไม่งามทำให้จิตมันคลายจากความกำหนัดยินดี ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เพื่อให้ใจน้อมกลับมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้ง่าย ก็ สอนประมาณนี้นะ แต่บัด ด้วยวิบากกรรม มันบีบคั้น ทำให้พระกลุ่มนี้เนี่ย จับแง่คิดผิด จับแง่คิดผิด ผิดยังไง ก็ ติดตาม วันพรุ่งนี้ <laughs> เพราะวันนี้ หมดเวลาแล้วจ้ะ สำหรับคืนนี้เราก็ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยจ้า